สวัสดี เอฟ ซี ที่เกิดในวันศุกร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปเป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ เป็นภาพรวมที่ดูดีนะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็พอใจกับสิ่งต่างๆรอบตัว พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ มาดูไพ่การเงินบ้าง การเงินขึ้นสิบไม้เท้า นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายที่มาก ภาระเยอะ เหนื่อยกับการหาเงินค่ะ แต่คุณก็หาเงินเก่ง ขยันขันแข็ง ทำงานหนักเพื่อจะได้หาเงินให้พอกับภาระที่มีอยู่ค่ะ การงานขึ้นห้าไม้เท้า การงานถือว่ามีอุปสรรคนะคะ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด รวมทั้งยังเกิดความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหุ้นส่วนด้วย ทำให้การทำงานเป็นทีมมีปัญหา ต้องประชุมปรึกษาหารือเพื่อหาทางออก คุณควรตั้งสติให้ดีค่ะ อย่าทำอะไรเกินตัวนะคะ สำหรับไพ่สุขภาพขึ้นราชาถือเหรียญ ส่วนใหญ่แล้วถือว่าแข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ควรระวังเรื่องการพักผ่อนน้อย และก็ความเครียดจากการหาเงินค่ะ จะทำให้คุณมีอาการปวดหัวไมเกรนได้ ไพ่ความรักขึ้นเก้าดาบ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักค่ะ บางคนก็ยังคงลืมอดีตไม่ได้ ส่วนคนที่มีคู่เป็นทุกข์แล้วก็กังวลใจเกี่ยวกับคนรัก อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ หรือไม่ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่กลัวจะไปกันไม่รอด กลัวจะต้องเลิกลา ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะคะ